จากกระแสรถไฟฟ้าที่เข้ามาในบ้านเราเป็นจำนวนมากทำให้ราคารถยนต์ในตลาดปรับลดลงตามเข้าไปด้วยฮะแต่ก็เป็นส่งผลดีฮะกับเพื่อนๆครับที่กำลังมองหารถยุโรปใช้งานสักคันหนึ่งเพราะตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วก็ราคาน่ารักมากๆฮะขออนุญาตแนะนำกับเจ้าตัว BMW 520d M Sport ปี 2018 เลขไมล์แค่เพียง 80,000 เท่านั้น Warranty BSI เหลือถึงปลายปีหน้า ปรับลดลงมาจากราคา 1,890,000 บาท เหลือแค่เพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นครับ คันที่ 2 ครับ กับเจ้าตัว BMW 520d M Sport LCI ปี 2021 เลขไมล์แค่เพียง 30,000 เท่านั้นฮะ Warranty และ BSI เนี่ยเหลือถึงปี 26 ราคาพิเศษจากราคา 2,690,000 บาท เหลือแค่เพียง 2,590,000 บาทเท่านั้น การันตีสีเดิม เลขไมล์แท้ตัวถังเดิมๆเลย โปรโมชั่นปลายปีแบบนี้รับไปเลยครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% เลย ตลอดสัญญาด้วย รวมไปถึงฮะเพื่อนๆสามารถเลือกรับฟรีดาวน์ก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องการซื้อเงินสดฮะทางเราฮะยินดีฮะพร้อมรับทุกเงื่อนไข ชอบคันไหนฮะติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับ